ดินถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศ การผลิตอาหารทั่วโลกล้วนพึ่งพาดินเป็นหลัก เพราะดินสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประชากรโลก นำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน และลดปัญหาการขาดแคลนอาหารได้ และดินก็เป็นต้นกำเนิดของการเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ อาหารที่มนุษย์เราบริโภคทุกวันนี้มาจากการเกษตรกรรมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ พืชและหญ้าที่ขึ้นอยู่บนดินเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ ตลอดจนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่น งู หนู แมลง ไส้เดือน เป็นต้น เราทุกคนจึงต้องรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของดิน เพื่อปกป้องระบบของธรรมชาติ และระบบนิเวศของโลก นักปฐพีวิทยาทั่วโลกจึงมีการเฉลิมฉลองเป็นประจำทุกปี ซึ่งนักปฐพีวิทยาของไทยทุกคนนั้นล้วนมีความภาคภูมิใจ จึงมีฉันทานุมัติเลือกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก และนักปฐพีวิทยาของไทยมีส่วนร่วมในการเชิดชูพระอัจฉริยภาพ ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรดินของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ห้องสมุดประชาชนอำเภอคีรีมาศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคีรีมาศ ขอขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ